สวัสดีครับผมโต้นะครับผมมิตซูรุ่งเจริญสาขาพระราม2นะครับวันนี้นะครับผมโต้มารีวิวนะครับผมกระบะ4ประตูนะครับยกสูงนะครับผมแต่งจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะครับคันนี้นะครับของพี่ไกรสอนเองนะครับผมอยู่ที่นครปฐมเองใกล้ๆนะครับเดี๋ยวโต้จะขับไปส่งพี่ไกรสอนแล้วนะครับแต่ว่าจะมารีวิวให้กับหลายๆท่านให้ดูกันก่อนนะครับว่าโต้แต่งอะไรไปบ้างนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับคันนี้นะผมเป็นรุ่น GLS นะครับเกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ 846,000 บาทนะครับผม แต่งจัดหนักจัดเต็มเลยมีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวโต้มาไล่เรียงทีละชิ้นกันเลยนะครับผมรถคันนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ 2.4 นะครับ181 แรงม้านะครับผมเป็นดีเซลนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ ตัวเดียวกับปาเจโร่เลยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวโต้มาไล่เรียงในส่วนของ ชุดแต่งให้ดูว่ามีอะไรบ้างครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของสกู๊ปนะครับอันนี้สกู๊ปพี่ไกรสอนเลือกเป็นดำด้านนะครับหรือว่าจะเป็นลายอื่นสีอื่นโต้ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบเลยนะครับก็คือตัวอักษรนะครับ Triton สปอร์ตนะครับอันนี้ก็เป็นสีแดงนะครับจะทำให้ตัดกับตัวรถมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวรถนะครับเป็นรถสีเทานะครับถ้าเกิดสีแดงก็จะยิ่งตัดเลยเหมือนกันนะครับผม ไล่ลงมาแล้วผมเป็นตัวนี้ครับที่ครอบไฟนะครับอันนี้ก็ปกติของผู้ที่โต้แถมเป็นของพื้นฐานอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดติดต่อกับโต้เลยนะครับ เป็นที่ครอบไฟหน้านะครับที่ครอบตัว C นะครับที่ครอบไฟตัดหมอกนะครับโต้มีแถมให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้าโต้ก็มีแถมให้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็น ตรงสเกิร์ตนะครับมีไฟ daylight ให้ด้วยนะครับพร้อมกับหูแดงนะครับหูแดงตรงนี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะครับว่าจะเป็นหูแดงหรือว่าหูดำนะครับบางท่านก็ชอบหูดำเพื่อให้แบบว่ารถจะดูดุมากยิ่งขึ้นนะครับผม มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างก็จะมีส่วนของคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อแบบมีหมุดดำเงานะครับหรือบางท่านก็ชอบดำด้านก็เลือกได้เหมือนกันนะครับล้อลายดอกไม้อีกแล้วเช่นเคยเลยนะครับผมล้อลายดอกไม้นะครับยอดฮิตนะครับพร้อมยางมอนเตอร์นะครับผม AT3 นะครับสวยๆหล่อๆแบบนี้กันไปเลยนะครับยางก็ ล้อก็สามารถเลือกลายได้นะครับโต้มีลายให้เลือกมากกว่า 20 แบบเลยนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นลายดอกไม้ซะมากกว่าเพราะว่าจะสวยลงตัวมากที่สุดเลยนะครับผม ดูด้านข้างนะครับผมอันนี้มีส่วนของสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับสติกเกอร์อันนี้ก็พี่ไกรสอนก็เลือกเองได้หมดเลยนะครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับโต้มีแบบให้เลือกนะครับ ข้อมือจับนะครับก็มีแถมมาให้เหมือนกันนะครับผม ก็เป็นดำเงานะครับส่วนใหญ่จะเน้นดำเงามากกว่านะครับเพื่อที่จะให้รถนะครับมีมิติมากขึ้นนะครับผม ด้านหลังก็มีในส่วนของ roll bar ของ Outlander มาให้นะครับ อันนี้ก็รูปแบบนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นที่นิยมกันนะครับ เพราะแต่ว่าโต้ก็มีให้เลือกหลายแบบเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มีแต่งเพิ่มเติมด้วยนะครับผมในส่วนของ ราวหลังคานะครับ อันนี้ก็เป็นแบบดำด้านนะครับ ราวหลังคาก็จะทำให้รถดูมีมิติเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมดูแบบว่าเป็นสายลุยมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านหลังก็มีที่ครอบไฟท้ายเหมือนเดิมนะครับ ที่ครอบไฟท้ายนะครับผม โช้คผ่อนแรงฝาท้ายโต้ก็มีแถมให้นะครับ กล้องถอยอันนี้ก็มีมาให้นะครับ นี่ ก็ส่วนโปรคันนี้นะครับก็ยังจัดโปรอยู่เหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่ 39,000 บาทนะครับผม ดาวแค่ 39,000 บาทนะครับ ได้รถแต่งหล่อๆสวยๆโหดๆแบบนี้กลับบ้านไปเลยนะครับผมโต้ดูแลตลอดอายุการใช้งานนะครับโต้บอกก่อนนะครับผมไม่หายไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับโต้มีของแถมจัดเต็มนะครับ กับลูกค้าทุกอาชีพเลยนะครับ ทักมาปรึกษาโต้ก่อนได้นะครับ โต้ยินดีนะครับผม ต้องการติดต่อโต้ได้นะครับ ติดต่อโต้ได้ที่เบอร์ 0806159352 นะครับผม หรือลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวโต้ทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็โต้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube โต้ด้วยนะครับ โต้กำลังเริ่มทำช่อง YouTube อยู่นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิป ต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ